Kita sekarang so ada pasangan baru.
ความรักน่ะก็เหมือนการเติม Robux ถ้าไม่เติมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารักมันมีอยู่จริง ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ของคนที่อยากมีความรัก เริ่มต้นสู่ความรักง่ายๆเพียงแค่ หนึ่ง บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นรักสุดคุ้ม ก็สามารถเติมได้ในระบบ ไอ ดี Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความรักร้านเขานะครับก็มีระบบรับฟาร์มรักด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่นั่นหรอ คนเลยครับ โอ้เย่ตอนนี้ก็อยู่ผมเองครับไมกี้ครับ แล้วภายในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำตัวละครนะครับ สามถึงสี่ ดาวนะครับ ที่มีการโจมตีนะครับ หรือรูปแบบการสร้างความเสียหายเนี่ย เหมือนกับตัวละคร ห้า ดาวนะครับ ตัวดังๆ ตัวโหดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวนะครับที่สร้างความเสียหายแบบเอเรนนะครับ มีฮอกจนไปถึงปานวายุนะครับ ผมเนี่ยได้จัดคู่มานะครับ หรือจัดตัวที่เหมือนกันเนี่ยประมาณ ห้า คู่ด้วยกันนะครับ มาให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้จะได้เห็นไปแล้วนะครับ ประมาณ สาม คู่เท่านั้นเองนะครับผม แต่ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปรับชมนะครับว่าตัวละครไหนนะครับ สามถึงสี่ ดาวเนี่ยที่แบบว่าพอจะเอาไปวางแทนตัวละคร ห้า ดาวนะครับที่เรายังไม่มีเนี่ยได้นะครับ อย่าลืมนะครับที่จะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมก่อนเลยละกัน ก่อนที่ผมนะครับจะแนะนำตัวละครนะครับว่ามีตัวไหนนะครับที่แบบว่ามี skill โจมตีนะครับหรือการสร้าง damage เนี่ยที่แบบว่าใกล้เคียงนะครับกับตัวละคร ห้า ดาวที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะครับผมต้องขอย้ำก่อนเลยนะครับว่าตัวละครที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะครับเป็นแค่ตัวที่แบบว่าโจมตีเหมือนเหมือนกับตัว ห้า ดาวนะครับแต่เรื่อง damage นะครับเทียบกันไม่ติดอย่างแน่นอนนะครับแค่แบบว่าพอเอาไปวางแทนกันได้นะครับเพราะว่ามันโจมตีเหมือนเหมือนกันนะครับอ่ะแต่ damage เนี่ยต้องขอย้ำนะครับว่าเท่ากับตัวละคร ห้า ดาวไม่ได้แน่นอนครับผมมาเริ่มที่ตัวละครแรกนะครับที่เหมือนมีมีความเหมือนกันอ่ามากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็น speed นะครับหรือการวางตัวละครนะครับแล้วการสร้างความเสียหายที่เหมือนกันเนี่ยจะเป็นตัวละครนี้เลยครับผมนั่นก็คือเอเรนนะครับกับนารูโตะตัวนี้นะครับเป็นนารูโตะสามดาวนะครับผมซึ่งสองตัวละครนี้นะครับจะสามารถอัญเชิญตัวละครนะครับมาวิ่งบนเลนได้อะถ้านึกภาพไม่ออกนะครับเดี๋ยวจะแปะภาพให้ดูจะเป็นตัวละครนะครับที่มาวิ่งบนเลนครับแล้วก็ชนชนชนอะไรแบบนี้นะครับผมตัวนี้นะครับ speed หรือการ cooldown ของ skill เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเปรียบเทียบกับนารูโตะนะครับจะอยู่เพียงแค่ เก้าสิบ เท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆส่วนระยะการโจมตีอันนี้แทบไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะดูที่การ cooldown เนาะเห็นไหมส่วน damage นะครับเริ่มต้นของเอเลนอันนี้ต้องขอย้ำนะครับว่าเอเรนที่ผมมีอยู่เนี่ยอยู่ที่เลเวลแปดสิบแล้วนะครับมันเลยอาจจะเวอร์ไปสักนิดนึงนะมันอยู่ที่สี่ร้อยกว่าเลยนะครับแต่นารูโตะคิดนะครับหรือคิดนารูโตะเนี่ย จะอยู่เพียงแค่เลเวลหนึ่งนะครับแล้วก็เริ่มต้นเพียงแค่ร้อยกว่าเองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับยังไม่มีตัวละครเอเรนนะครับสามารถเอานารูโตะคิดไปใช้แทนได้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปครับว่า damage เนี่ยมันไม่ถึงเอ่อเอเรนอย่างแน่นอนนะครับผมมาเริ่มที่ตัวละครที่สองนะครับที่จะเรียกได้ว่าสร้างความเสียหายเหมือนเหมือนกันนะครับระหว่างนะครับตาเหี่ยวห้าดาวนะครับและอุซบเพียงแค่สี่ดาวเท่านั้นเองนะครับอ่ะ ตัวละครตาเหี่ยวนี้นะครับจะสร้างความเสียหายเป็นทรงกรวยนะครับขนาดยาวนะครับหรือเป็นระยะที่ไกลนั่นเองนะครับเปรียบเหมือนกับอุซบนะครับที่พี่แกเนี่ยก็สร้างความเสียหายนะครับเป็นทรงกรวยและยาวพอสมควรนะครับแต่เรื่องความยาวเนี่ยหรือระยะการโจมตีเนี่ยไม่เท่ากับมีฮอคแน่นอนนะผมอีกอย่างนะครับทั้งสองตัวละครนี้นะครับสามารถตีตัวแอร์ได้เหมือนเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูที่ speed นะครับอุซบเนี่ยจะอยู่ที่แค่สามเท่านั้นเองครับมีฮอคจะอยู่ที่สี่นะครับราคาวางเนี่ยห่างกันพอสมควรเลยนะครับเรียกได้ว่าเกือบสิบเท่านะครับส่วนอ่าตัวนี้นะครับระยะการโจมตีอยู่ที่หกสิบนะครับอันนี้อยู่เพียงแค่สามสิบนะครับครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับผม damage นะครับสตาร์ทอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับอันนี้ก็อยู่ที่สามสิบห้านะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมแปะภาพให้ดูนะครับถึงรูปแบบการโจมตีและรูปแบบการวางนะครับผมจะเหมือนเหมือนกันเลยต่างกันแค่อุซบนะครับจะแบบว่าเหมือนพื้นที่ เอ โอ อี ของพี่แกเนี่ยจะกว้างกว่านะครับแต่ของมีฮอคเนี่ยจะเป็นรูปแบบที่ไกลกว่านะคือคือวงเอ่อ เอ โอ อี ครับที่เป็นทรงกรวยจะแคบกว่าแต่เป็นไกลกว่านั่นเองนะครับผมเรามาพูดถึงนะครับเอ่อคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามเนี่ยจะเรียกว่าคุณสมบัติใกล้เคียงกันก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือปานนะครับปราณปราณรอเรือปราณวายุนะครับกับเมริโอดัสตัวนี้นี่เองนะครับทั้งคู่นะครับสร้างความเสียหายเป็นทรงกรวยนะครับแล้ววางบนพื้นในการโจมตีนะครับผมอ่ะส่วน speed นะครับก็แบบว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับระหว่างเมริโอดัสนะครับอยู่ที่ห้านะครับผมส่วนปราณนะครับวายุอยู่เพียงแค่สี่เท่านั้นเองระยะการโจมตีนะครับปราณวายุเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบสองนะครับส่วนเมริโอดัสนะครับอยู่เพียงแค่สิบห้าเท่านั้นเอง damage นะครับห่างกันพอสมควรเลยเอ้ยอันนี้เดี๋ยวก่อนอันนี้ของผม up ไปยี่สิบเจ็ดแล้วเหรออ๋อโอเคไม่แปลกนะครับที่ห่างนะครับแต่ทั้งคู่นะครับเวลาวางเริ่มต้นเนี่ยจะสร้างความเสียหายนะครับเป็นทรงกรวยเหมือนเหมือนกันนะครับแล้วอีกอย่างนะครับพี่แกเนี่ยจะเอาตัวนะครับเข้าไปพุ่งชนหรือเอาตัวเองนะครับไปฟันนะครับจนไปถึง up ขั้น max นะครับทั้งคู่เนี่ยจะเริ่มปล่อย skill จากระยะไกลเหมือนเหมือนกันเลยครับผมอ่าเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีปราณวายุจริงๆนะครับ ก็สามารถเอาเมริโอดัสไปพอแบบว่าใช้แทนกันได้นะครับแต่ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าแค่พอใช้แทนกันได้นะครับแต่ damage เนี่ยไม่เท่ากับปราณวายุแน่นอนนะครับผมต่อมานะครับเป็นคู่ที่สี่กับคู่ที่ห้ากันแล้วนะครับคู่ที่สี่นะครับจะเรียกได้ว่าคุณสมบัติเนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการโจมตีและสามารถตีตัวแอร์ได้นะครับแบบเป็น burst damage นะครับนั่นก็คือเฉพาะจุดนะครับเออ burst damage นะครับก็คือการสร้างความเสียหายแบบเป็นตำแหน่งเดียวนั่นเองนะครับผมอ่ะนั่นก็คือ The Flamingo นะครับห้าดาวกับ King นะครับเพียงแค่สี่ดาวเท่านั้นเองเดี๋ยวนะ The Flamingo ชื่อแปลกๆ ชื่ออ่านว่าอะไรวะเนี่ยโอเค speed นะครับของ The Flamingo นะครับสตาร์ทอยู่เพียงแค่หนึ่งนะครับ ส่วนของตัวคิงครับสตาร์ทอยู่ที่แค่สองอ่ะจากที่ผมลองดูแล้วนะครับพออัพขั้น max เนี่ยเหมือนว่าตัวคิงนะครับจะสร้างความเสียหายเป็นระยะการโจมตีเนี่ยที่กว้างกว่าเดอะฟลามิงโก้นะครับแต่เดอะฟลามิงโก้เนี่ยอาจจะมีลูกเล่นนะครับที่พี่แกเนี่ยแบบว่าวางตรงนึงนะครับแต่ตอนสร้างความเสียหายเนี่ยพี่แกอยู่อีกจุดหนึ่งอันนี้ก็ดูเท่ไปนะครับต่างจากคิงนะครับที่พี่แกเนี่ยจะนอนอยู่บนหมอนนะครับเวลาโจมตีเนี่ยพี่แกก็จะ stand up ขึ้นเท่านั้นเองนะครับแต่รูปแบบการโจมตีเนี่ยเหมือนกันแน่นอนนะครับก็คือ burst damage หรือเอ้ย burst burst ถูกแล้วผมเกือบพูดว่า burn damage แล้ว burst damage นะครับก็คือแบบว่าโจมตีจุดเดียวจุดเดียวนะครับผมนี่ก็จะโจมตีเหมือนเหมือนกันเลยนะครับสามารถเอาไปวางแทนกันได้นะครับแต่ damage เนี่ยบอกเลยไม่เท่าเดอะฟลามิงโกแน่นอนนะครับผมอ่ะในส่วนคู่สุดท้ายนะครับคู่นี้จะเรียกได้ว่ามีความเหมือนกันน้อยที่สุดแล้วเพื่อนๆเหมือนกันแค่ตอนวางนะครับแล้วก็รูปแบบการสร้างความเสียหายโจมตีนะครับนั่นก็คืออาคาสะนะครับกับซันจินั่นเองครับผมอาคาสะนะครับพอวางเริ่มต้นเนี่ยพี่แกนะครับก็จะสร้างความเสียหายเป็นทรงกรวยแบบว่าบานๆนะครับเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเช่นเดียวกับซันจิเลยแต่พื้นที่การสร้างความเสียหายนะครับมากกว่าซันจิแน่นอนนะครับผม speed ของอากาสะนะครับอยู่เพียงแค่ สี่จุดห้า เท่านั้นเองเริ่มต้นนะครับส่วนซันจิเนี่ยอยู่เพียงแค่สี่นะครับผมห่างกัน ศูนย์จุดห้า นะครับส่วนระยะการโจมตีแน่นอนนะครับว่าอาคาสะเนี่ยเหนือกว่า damage ก็เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมแต่คือตอนวางเนี่ยสร้างรูปแบบพื้นที่ความเสียหายเนี่ยเหมือนเหมือนกันนะครับแล้วทั้งคู่นะครับยังคงใช้เท้าในการต่อสู้เหมือนเหมือนกันเลยจนไปถึงอัพขั้น max นะครับอาคาสะเนี่ยพี่แกนะครับจะเริ่มใช้มือในการต่อสู้แล้วต่อยรัวๆนะครับเหมือนลูฟี่เลยนะครับส่วนซันจินะครับพี่แกก็ยังใช้เท้าในการเตะเหมือนเดิมแต่จะเป็นการเตะแบบม้วนตัวนะครับอ้าวผมลืมบอกไปนะครับว่าข้อดีของซันจินะครับพี่แกเนี่ยยังสร้างความเสียหายเป็น burn นะครับ burn damage ไปเรื่อยๆด้วยนะครับก็คือมีสถานะไฟติดนะครับหรือไฟไหม้ไปเรื่อยๆนั่นเองนี่คือข้อดีของซันจินะครับแต่ถ้าจะเทียบกันจริงๆเนี่ย damage ก็ยังคงไม่เท่าอาคาสะอยู่ดีนะครับผมอ่ะต้องเรียกได้ว่าอาคาสะเนี่ยกินขาดนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าเกิดไม่มีอาคาสะก็พอจะเอาซันจิไปวางแทนได้นะครับแต่ damage ไม่เท่ากันแน่นอนนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับตัวละคร สามถึงสี่ ดาวนะครับที่แบบว่าพอจะแทน ห้า ดาวได้นะครับก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมต้องขอย้ำอีกทีนึงว่าเป็นแค่การแบบว่าพอใช้แทนกันได้นะครับไม่ได้แบบว่าจะเอาโหดเท่า ห้า ดาวได้อย่างแน่นอนนะครับผมต่อให้เลเวลจะ แปดสิบ นะครับก็ไม่เท่า ห้า ดาวอย่างแน่นอนนะอย่างเช่นอันเนี้ยซันจินะครับต่อให้เลเวล แปดสิบ เนี่ยก็คงจะไม่เท่าอาคาสะนะครับอย่างแน่นอนนะครับเออเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการตัวละครเหล่านี้ตัวที่แบบสร้างความเสียหายแบบนี้แบบนี้นะครับไม่มีจริงก็พอจะเอาคิงไปแทนได้ซันจิไปแทนได้นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วครับผม